สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่ทำให้ทุกคนเริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง ห้า ด้วยเวลาเพียง ห้า นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบ ภาพใหญ่กับภาพเล็ก สำคัญอย่างไรกับการลงทุนนะครับ ภาพใหญ่นี้ก็มีคำพูดได้หลายความนะครับ ก็คือมองภาพรวมก็ได้ครับเป็น overview หรือเราจะมองว่า เอ๊ะเป็น bird eye view ไหมก็คือเรามองจากด้านบนเวลาเราเห็นก็จะเห็นเป็นภาพใหญ่กันนะครับ ก็คือมองเป็นองค์รวม ก็คือมองแล้วมองเห็นกว้างนะครับ แต่แน่นอนครับก็เหมือนกับที่เราไปดูวิวต่างๆใช่ไหมฮะ เราก็จะเห็นภาพเนี่ยกว้างมาก เห็นมุมเนี่ยเหมือนกับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยใช่ไหมครับ เวลาที่เราไปเห็น เอ่อ เวลาขึ้นไปที่สูงๆนะฮะ เวลาเราไปขึ้นไปดูตึกสูงๆ เวลาดูวิว นั่นคือเราจะเห็นภาพใหญ่ มันก็เหมือนกับนกอะครับ ที่เราเห็นแบบจากด้านบนใช่ไหมฮะ เราดู Google Map เนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราจะเห็นแบบทุกอย่างเยอะแยะเลย แต่ในภาพเล็กล่ะครับ เราอาจจะไม่เห็นชัดใช่ไหมฮะ เพราะถ้าภาพเล็กเห็นชัดมันก็ต้องซูมเข้ามาข้างในนิดนึงใช่ไหมฮะ เราก็จะมองเห็นภาพเล็กที่ชัดขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็จะเห็นรายละเอียดเนี่ยที่ชัด แต่เห็นจำนวนเนี่ยไม่เยอะมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็คือภาพใหญ่กับภาพเล็ก ภาพเล็กก็จะเห็นรายละเอียดชัดเจนนะฮะ มีลายนู่นลายนี่ลายนั้นลายยังไง หรือแม้ถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปในป่าเนี่ย ก็เรียกว่ามองภาพใหญ่ แต่ถ้าเกิดเรามองไปเห็นแล้วเห็นตัวเต่าทองตัวนี้ใช่ไหมฮะ อยู่บนต้นไม้เนี่ย เราเรียกภาพนี้ว่าภาพเล็กใช่ไหมครับ เวลาเรามองภาพเล็กเนี่ย เราก็รู้สึกโหเต่าทองนี่ตัวใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่จริงๆแล้วภาพใหญ่นี่ก็คือว่า เต่าทองนี่เป็นแค่หนึ่งใน ระบบนิเวศของป่านั้นทั้งป่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอธิบายกันให้ง่ายๆ ก็คือว่าภาพใหญ่มันก็เหมือนกับบริบทเราในชีวิตนะครับ ส่วนเรื่องของภาพเล็กก็เหมือนกับเนื้อหาหรือรายละเอียดที่เรามักจะสนใจซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากฮะว่าการลงทุนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเรามักจะสนใจแต่ภาพเล็กครับ ก็คือสนใจเรื่องในเรื่องของรายละเอียดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะอธิบายกันให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนส่วนใหญ่ในตลาดถึงสนใจแต่ภาพเล็กนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองนะฮะข้อมูลเดียวกันเองนะครับ เช่นเรื่องเต่าทอง เรื่องสแตมป์ เรื่องอะไรก็ตามนะฮะ ก็จะถูกทำให้เข้าใจที่แตกต่างกันได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยมองหรือพิจารณาข้อมูลนั้นเนี่ย จากภาพเล็กหรือภาพใหญ่นั่นเอง และยิ่งคุณเรียนรู้เรื่องการลงทุนมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเห็นความสำคัญของบริบทหรือภาพใหญ่เนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกสอนว่าจะต้องทำอะไรก่อนจะถูกสอนให้คิด ถูกไหมฮะ ซึ่งนั่นเป็นกระบวนการที่สวนทางกับสิ่งที่มันควรจะเป็นในการสร้างความมั่งคั่งนั่นเอง ในชีวิตประจำวันนะครับ บริบทของเราเนี่ยมักจะถูกเผยออกมาทางคำถามที่พวกเราใช้ เวลาที่เราจะถามคำถามเนี่ยนะฮะ คำถามที่เรามักจะถูกถามเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะผมเองมีเพื่อนมาถามประจำนะฮะว่า เอ๊ะ มีเงินสักหมื่นหนึ่งเนี่ย ไปลงทุนอะไรดี ซื้อหุ้นอะไรดี ซื้อหุ้นที่ไหนดี ซื้อหุ้นอะไรอย่างไรดี หรือก็ถามพี่เลยตรงๆนะฮะว่าเออพี่ก๊อฟหุ้นที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยเมื่อไม่นานเนี่ยล่าสุดเนี่ยหุ้นซิ่งเนี่ยหุ้นอะไรลงทุนในที่ไหนดีบ้าง ถามแบบในเชิงสูตรสำเร็จเลยนะครับว่า ซื้อหุ้นอันไหนดี ลงทุนอะไรดี ลงทุนตอนไหนดี แต่มันตรงกันข้ามเลยนะครับ น้อยคนมากเลยนะครับ ที่จะถามผมในคำถามที่ว่าพี่ก๊อฟตอนนี้พี่ก๊อฟกำลังศึกษาเรื่องอะไรหรอ หรือคอร์สสุดท้ายที่พี่ก๊อฟนั่งเรียนอยู่เนี่ยเป็นคอร์สเรื่องอะไรหรอ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับเรียกว่าภาพใหญ่ครับ แต่ไอ้การที่ว่าถามว่าซื้ออะไรซื้ออย่างไรเนี่ยเรียกว่าภาพเล็กครับ ไม่ถูกไม่ผิดใช่ไหมครับ ไอ้สิ่งนี้แหละครับ มันแสดงให้เห็นถึง mindset ที่ต่างกันครับ ซึ่งไอ้ mindset ที่ต่างกันเนี่ยแหละครับ มันเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ความสำเร็จในการลงทุนนะครับ เพราะความสำเร็จในการลงทุนนั้นมันมีอะไรมากกว่าเรื่องการวางเงินนะครับ ไว้ถูกที่ถูกทางครับ นักลงทุนผู้เชี่ยวชาญที่ฉลาดนะครับ จะมองการลงทุนในบริบทหรือในภาพใหญ่ ไปที่การเรียนรู้ครับ และนั่นเองนะครับช่วยทำให้ผลลัพธ์การลงทุนของคนที่เป็น คนมองภาพใหญ่เนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ หลายๆคนคงจะรู้จักโรเบิร์ตคิโยซากิใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งในการสอนภาพใหญ่ให้กับผู้คนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เขาเนี่ยสอนเรื่องเงินสี่ด้านใช่ไหมฮะ เขาจะไม่ได้สอนนะฮะว่าจะซื้ออสังหาอย่างไร หรือจะสอนว่าซื้อหุ้นตัวไหน หรือวิธีการซื้อหุ้นเป็นอย่างไร แต่นั่นแหละครับเป็นการสอนที่ทรงพลังครับ เพราะมันได้เปลี่ยนบริบทหรือเปลี่ยนภาพใหญ่ให้กับผู้คนในการมองเรื่องการลงทุนครับ มันทำให้คนเราเนี่ยมองลึกลงไปในปรัชญาและก็วิธีคิดในการหารายได้ของพวกเขาเองครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เงินสี่ด้านนั่นเองใช่ไหมฮะ ก็คือ อี เอส บี ไอ นั่นเองครับ ว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยมีอาชีพอยู่ด้านไหนของเงินสี่ด้านนั้นนั่นเอง ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งในพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงินทั้งสี่ด้าน เพราะมันทำให้เรามองเห็นตัวเราเองว่าเราเนี่ยได้รายได้จากช่องไหนในวันนี้ และตัวเราเองอยากที่จะเป็นหรืออยากที่จะย้ายไปอยู่ในช่องไหนในวันข้างหน้า หากมองในเชิงลึกมันก็คือการแนะนำให้คนเราเปลี่ยนตัวตนของตัวเราเองนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา มันก็คือการเปลี่ยนแปลง mindset มันก็คือการเปลี่ยนแปลงภาพใหญ่ ถูกไหมฮะ พอเราเปลี่ยนแปลงภาพใหญ่แล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนมุมมอง ถูกไหมครับ ที่เรามีต่อการมองในการลงทุนเรานั่นเอง และการเรียนรู้และการทำความเข้าใจในภาพใหญ่นี้เองครับ จะช่วยขยายสิ่งที่เราเรียนรู้ให้มันกว้างขึ้นครับ และเห็นรายละเอียดที่มันมากขึ้น และทำให้เราเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องทำมากขึ้นด้วย เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามที่จะสื่อและพยายามที่จะแชร์นะครับ ให้กับทุกๆคนที่มาฟังผมทุกวัน ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เข้าใจถึงวิธีการในการลงทุนนะครับ ในการลงทุนในตราสารการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น ที เด็กซ์ หรือ set50 อะไรก็ตาม แต่อย่าลืมนะฮะ ผมเนี่ยนะฮะจะบอกคุณตลอดเลยนะครับว่า คุณทุกคนเนี่ยจะทำตามที่ผมบอกได้ในเลเวลไหนหรือเงื่อนไขไหน เพราะบริบทของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะว่าความรู้ทางการเงินของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน ที่มาและเงื่อนไขในการ หาเงินมาก็ไม่เท่ากันฉะนั้นทุกคนจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับ ชนิดของเงิน ความเย็นความร้อนของเงินถูกไหมฮะถึงผมจะบอกไปว่าซื้อหุ้นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณถือทนได้ไม่เท่ากันเข้าด้วยราคาที่ต่างกันซื้อด้วยเงื่อนไขในชีวิตที่ต่างกันมีเวลาดูหุ้นที่ไม่เท่ากันจึงไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในการลงทุนได้เท่ากันเช่นเดียวกันครับ เพราะถ้าเกิดเรายังไม่เปลี่ยนภาพใหญ่ คุณไม่มีทางหรอกครับที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตคุณคุณได้ วันนี้ขอจบไปด้วย It is impossible to produce superior performance unless you do something different from the majority. จอห์น เทมเพิลตันนะฮะเคยพูดไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่คุณเนี่ยนะฮะจะสร้างผลงานหรือสร้างประสิทธิภาพที่มันเหนือกว่าผลงานของคนอื่น ถ้าคุณเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ได้ ใช่ครับคนส่วนใหญ่นั้นก็คือมองแต่ภาพเล็กครับ ถูกไหมฮะมองแต่รายละเอียดซื้ออะไรซื้อหุ้นตัวไหนดีแต่ลืมไปว่าจริงๆแล้วภาพใหญ่ที่สำคัญกว่าก็คือการเรียนรู้ครับ วันนี้ขอบขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวล สวัสดีครับ